สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับ Yugi Style อีกครั้งนะครับผมกับ เด็ค โรมานนะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าชุดอาณาเขตแมงมุมนะครับรหัส หนึ่งสองห้าศูนย์ เรามาดูคร่าวๆกันนะครับผมหลังจากที่พี่ดูคอมเมนต์นะครับว่าพวกเราชอบการรีวิวแบบไหนพี่ก็คิดว่าเออแบบนี้น่าจะดีกว่า นะ คืออย่างแรกพี่ก็จะโชว์การ์ดเฉยๆและเดี๋ยวพอไปพูดถึงรายละเอียดเราก็จะกลับไป ให้ดูละเอียดละเอียดนะ ใบแรกนะครับเทพสถิตธรณีใบนี้อ่า ใบที่สอง Dark Synchro นะครับผมแต่นี้จะเป็น Synchro ปกติ ใบที่สามนะครับ Glowing Image of the Guardian God นะครับใบนี้ ใบที่สี่เวทมนต์ปกตินะครับ ใบที่ห้านะครับกับดักปกติ ใบที่หก Search Field นะครับ ใบที่เจ็ด อ่าแมงมุมใบที่แปดเวทต่อเนื่องนะครับ ใบที่เก้านะครับอันเนี้ยมันจะเป็นของ มันชื่ออะไรนะที่ว่าไปสวมแล้วมันจะ ทำ damage กับ life point ฝั่งข้ามตามจำนวนครึ่งหนึ่งพลังโจมตีมันต้องทำการต่อสู้ด้วยเออ อ่ากับดักปกติ เวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้ แล้วก็ สำหรับเทพสถิตธรณีนะครับขาดใบนี้ไปไม่ได้จริงๆ เป็นแท่นอัญเชิญนะต้องเสีย life point หนึ่งพันตามจำนวน monster บูชายัญหนึ่งตัว ก็จะเน้นไปในทางแมงมุมนะครับโอ้ no entry ห้ามเข้านั่นเอง การ์ดดูแล้วจะเป็นล็อตกระดาษเก่านะครับซึ่งก็หาซื้อยากไปแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีแต่ reprint มาใหม่ บางคนก็ชอบกระดาษเก่าบางคนชอบกระดาษใหม่แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะครับผม อุ๊บใบนี้ติดกันอ่า แต่ที่เห็นนะครับก็จะมีแมงมุม กับเป็นพวกการ์ดเวทกับดักเสริมเทพสถิตธรณีของเรานั่นเอง นะ ไอ้ใบนี้ ฟื้น life point เฮ้ย Dark Tuner Spider Cocoon เอาเรื่องเอาเรื่องใบนี้มา Harpy Feather ครับของนก Harpy เวทมนต์ field นะครับอาณาเขตแมงมุมก็มาใบนี้ อ่า แม็กจี้ โอเค นี่คือคร่าวๆสำหรับ deck นี้นะครับต่อมาเรามาดูอย่างรายละเอียดกัน เรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับ deck อาณาเขตแมงมุมชุด deck โรมานนะครับชุดอาณาเขตแมงมุมใบแรกนะครับ เป็น monster level สิบดาวนะครับธาตุมืดเทพสถิตธรณีอูรูพลังโจมตี สามพัน พลังป้องกัน สามพัน นะครับสัตว์เลื้อยคลาน effect monster นี้มีคำว่าเทพภูมิโลกนะครับจิบะชูคินหรือเทพสถิตธรณีเนี่ยสามารถหงายหน้าบนสนามได้เพียงใบเดียวเท่านั้น เมื่อไม่มีการ์ดเวทบน field นะครับการ์ดใบนี้จะถูกทำลายฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าหมายการโจมตีได้และการ์ดนี้สามารถโจมตีและ point ฝั่งตรงข้ามได้โดยตรงเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์อื่นนอกจากเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ให้ทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคือถ้ามันตายนี่ล้าง field แน่นอน อุ๊ฟลืมอย่างหนึ่งไม่ได้รีวิวนานลืมแยกไว้กับดักเอฟเฟกต์ monster ไว้ synchro เวทมอน เอาเป็นว่าอูรูเรา รีวิวละรอดไปหนึ่งใบลืมลืม sorry sorry ห่างหายไปนานนะ ก็มีลืมกันบ้าง สำหรับใครนะครับที่เพิ่งติดตามพี่ก็ ถ้าอยากดู เวอร์ชันเก่าๆนะครับดูตาม playlist ได้เลย นะครับพี่ก็ รีวิว deck เก่าๆไปเยอะแล้วล่ะ พี่ไม่ได้อยากข้ามบาง deck นะแต่บาง deck ถ้ามันเลิกผลิตแล้วกว่าจะได้มามันก็อีกนาน monster นะครับมีทั้งหมด สิบห้าใบนะครับ synchro มีทั้งหมดสองใบด้วยกัน เวทมนต์นะครับเวทมนต์มีทั้งหมด สิบใบ กับดักนะครับกับดักมีทั้งหมด แปดใบนะครับ รีวิว synchro ก่อนเลยว่า อ่ะ synchro ก่อนก็ได้จำไว้ว่าอูรู synchro แล้ว monster synchro ใบแรกนะครับธาตุไฟเลเวลสามดาว Attack ศูนย์ Defense ศูนย์ เครื่องจักร Synchro Effect One Shot Rocket นะครับ กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปเทอละครั้งสามารถทำลาย monster ที่หงายหน้าบนสนามหนึ่งตัว และทำ damage กับเจ้าของ monster ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์นี้ตามจำนวนครึ่งหนึ่งพลังโจมตี monster ดังกล่าว ต่อมานะครับเป็น monster ธาตุดินเลเวลหกดาว Attack สองพันสี่ร้อย Defense หนึ่งพันสองร้อย แมลง Synchro Effect monster tuner ธาตุมืดกับ monster เผ่าแมลงที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไป เมื่อการ์ดนี้ทำการโจมตีฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดเวทมนต์และการ์ดกับดักได้จนกระทั่งจบ damage step นั้น เทื่อละครั้งนะครับเราสามารถเลือกให้ monster ที่หงายหน้าบนสนามฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว นับเป็นการ์ดสวมใส่และทำลายและนำมาสวมใส่ให้การ์ดใบนี้ได้ เราสามารถมี monster ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ด้วยด้วยเพียงใบเดียวเท่านั้น หากการ์ดนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้เราสามารถทำลายการ์ด monster ที่สวมการ์ดใบนี้แทนได้ สุดยอด อ่ะ สมมุติว่าอูรูเรารีวิวไปแล้ว ต่อมาเป็น Max G นะครับผม ธาตุดินเลเวลหนึ่งดาว Attack สองร้อย Defense ห้าร้อย นะครับ แมลง Effect เมื่อฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญแบบพิเศษ synchro monster สำเร็จ สามารถนำการ์ดมีจากสุสานออกนอกเกมเพื่อทำลาย synchro monster ตัวนั้น Max C มันใช่ตัวนี้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ monster ธาตุมืดเลเวลสองดาวนะครับ Attack สี่ร้อย Defense สองร้อย Undead Tuner Effect ใช้งานโดยนำการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบไปวางไว้บนสุด deck เรา เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษการ์ดมีจากสุสานลงมาบนสนามได้ และเมื่อถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้ มันจะถูกรีมูฟออกนอกเกมเมื่อมันออกจากเกม ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพัน Defense หนึ่งพันสองร้อย แมลงเอฟเฟกต์เมื่อถูกส่งลงสนามจากบนสนามสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่าแมลงจากมือลงมาบนสนามได้หนึ่งใบ Dark Tuner Spidey Spider Cocoon เลเวลห้าดาว Attack ศูนย์ Defense ศูนย์ แมลง Tuner Effect ถ้าบนสนามฝั่งตรงข้ามมี monster แต่บนสนามเราไม่มี monster อยู่เลย สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากมือลงมาบนสนามได้ ธาตุดินเลเวลสี่ดาวนะครับ Attack ห้าร้อย Defense หนึ่งพันห้าร้อย แมลงเอฟเฟกต์เมื่อตกลงสุสานจะเพิ่ม life point เรา หนึ่งพัน ธาตุลมเลเวลสองดาว Attack สี่ร้อย Defense เก้าร้อย แมลง Effect Reverse เลือกดู monster ที่คว่ำหน้าบนสนามฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ ถ้าเป็น monster effect จะถูกทำลาย effect Reverse จะไม่แสดงผลตอนดู แต่ถ้าไม่ใช่ monster effect ก็จะถูกวางคว่ำหน้าตามเดิม ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack ศูนย์ Defense หนึ่งพันห้าร้อย แมลงเอฟเฟกต์เมื่อการ์ดมีหงายหน้าตั้งป้องกันอยู่บนสนามเรา และฝั่งตรงข้ามอัญเชิญแบบพิเศษ monster ปกติหรือแบบพิเศษสำเร็จ สามารถเปลี่ยนให้ monster ตัวนั้นไปตั้งป้องกันได้ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง monster ธาตุมืดเลเวลหกดาว Attack สองพันสามร้อย Defense หนึ่งพันสองร้อย แมลงเอฟเฟกต์กรณีในสุสานเรามีแต่ monster ซึ่งเป็นเผ่าแมลงเท่านั้น สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากมือ โดยส่ง monster บนสนามฝั่งตรงข้ามที่ตั้งป้องกันหงายหน้าสองตัวลงสุสาน monster ธาตุดินเลเวลสองดาว Attack สี่ร้อยห้าสิบ Defense หกร้อย แมลง Effect Reverse ทำลาย monster บนสนามได้หนึ่งตัวธาตุดินเลเวลสองดาว Attack สามร้อย Defense ห้าร้อย แมลงเอฟเฟกต์กรณีที่ในสุสานเรามี monster เผ่าแมลงสี่ตัวขึ้นไป สามารถ release การ์ดใบนี้ทำลาย monster บนสนามฝั่งตรงข้ามที่ตั้งป้องกันทุกตัวได้ ธาตุมืดเลเวลหนึ่งดาว Attack ศูนย์ Defense ศูนย์แมลง Effect turn ละครั้งสามารถเพิ่มเลเวล monster เผ่าแมลงบนสนามเราที่หงายหน้าหนึ่งตัวจนจบ turn สองเลเวล monster ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพันห้าร้อย Defense หนึ่งพัน แมลงเอฟเฟกกรณีที่การ์ดนี้ทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามที่ตั้งป้องกันจากการต่อสู้ได้ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่าแมลงเลเวลไม่เกินสี่ดาวจากสุสานเราได้หนึ่งตัว monster ธาตุลมเลเวลสองดาว Attack ศูนย์ Defense ศูนย์เครื่องจักร tuner effect กรณีที่การ์ดนี้ทำการต่อทำการโจมตีการ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ หลังคำนวณ damage ความเสียหายทำ damage กับ life point ฝ่ายตรงข้ามตามจำนวนครึ่งหนึ่งของพลังโจมตี monster ที่ทำการต่อสู้ด้วย monster ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack ห้าร้อย Defense หนึ่งพันแปดร้อยแมลงเอฟเฟกเมื่อการ์ดนี้ถูกส่งลงสนามจากบนสนามด้วยเอฟเฟกของการ์ด สามารถเลือกควบคุม monster บนสนามฝั่งตรงข้ามที่ตั้งป้องกันได้หนึ่งตัว นี่คือ monster นะครับ เรามาดูเวทมนต์กันบ้าง เวทมนต์ใบแรกนะครับ เวทมนต์สวมใส่ ควบคุม monster ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเราได้หนึ่งตัว แต่ life point ฝ่ายตรงข้ามจะเพิ่ม หนึ่งพัน ทุกช่วง standby phase เวทมนต์ field กรณี monster โจมตีตอนจบ damage step จะเปลี่ยนไปตั้งป้องกัน จนถึง end phase ถัดไปของเจ้าของ monster จะไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ ขนนกฮาร์ปี้ทำลายเวทและกับดักบนสนามฝั่งตรงข้ามทั้งหมด เวทมนต์ปกติสามารถใช้ง่ายเมื่อบนสนามเรามี monster คำว่าเทพผู้มัดโลกหงายหน้าอยู่เท่านั้นทำลายเวทมนต์และกับดักทุกใบบนสนามฝั่งตรงข้าม เวทมนต์ต่อเนื่อง monster ถูกอัญเชิญลงมาบนสนามจะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบตั้งป้องกัน เวทมนต์ field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต่างมาจ่าย life point เท่าตามจำนวน monster ที่ต้องใช้บูชายัญเพื่ออัญเชิญ monster ตัวละ หนึ่งพัน และอัญเชิญแบบปกติ monster ตัวนั้นโดยไม่ต้องบูชายัญ เวทมนต์ต่อเนื่องเลือก monster เผ่าแมลงที่หงายหน้าอยู่บนสนามถูกทำลายลงสุสานผู้ควบคุม monster ตัวนั้นสามารถนำ monster เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่มีเลเวลเดียวกับ monster ถูกทำลายจาก deck ขึ้นมือได้ เวทมนต์ต่อเนื่อง turn ละครั้งเลือก monster เผ่าแมลงที่หงายหน้าบนสนามเราหนึ่งตัว monster ฝั่งข้ามที่ทำการต่อสู้กับ monster ที่เลือกไว้จนจบ damage step จะเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกัน และเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าบนสนามก็ไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อีกนำการ์ดเวทมนต์ field จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สามร้อย ให้กับ monster เผ่าแมลงที่สวมใส่การ์ดใบนี้ มาดูกับดักกันบ้างนะครับผมกับดักใบแรก กับดักต่อเนื่อง เลือก monster ฝั่งตรงข้ามที่โจมตี ถ้าพลังโจมตี monster ดังกล่าวน้อยกว่าพลังโจมตีเทพผู้มัดโลก ที่หงายหน้าบนสนามเราให้ทำลาย monster ดังกล่าวนะครับ และลด life point ฝั่งตรงข้าม ตามจำนวนครึ่งหนึ่งพลังโจมตี monster ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์นี้ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง กับดักปกติตอนที่ฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตี life point เราโดยตรง สามารถใช้ได้เมื่อสุสานเรามี monster เผ่าแมลงสามตัวทำให้การโจมตีไร้ผลและอัญเชิญแบบพิเศษ Spider Token เผ่าแมลงธาตุดินหนึ่งดาวเลเวลอ่า Attack หนึ่งร้อย Defense หนึ่งร้อยลงมาสนามสามตัวในสภาพตั้งโจมตี สามารถใช้ combo เรียกเทพสถิตธรณีได้นะครับ กับดักเคาน์เตอร์นะครับสามารถใช้งานได้เมื่อบนสนามเรามี monster เทพผู้มัดโลกหงายหน้าอยู่เท่านั้น จะทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์และการ์ดกับดักของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้ไร้ผลแล้วทำลายทิ้ง กับดักต่อเนื่องใช้งานโดยบูชายัญ monster บนสนามเราหนึ่งตัวตราบเท่าที่การ์ดเป็นหงายหน้าบนสนาม monster ของเราที่หงายหน้าอยู่จะไม่รับผลของการ์ดกับดักใบอื่นนอกจากใบนี้ No Enter เปลี่ยนรูปแบบ monster ที่ตั้งโจมตีทั้งหมดบนสนามไปตั้งป้องกัน กับดักปกติตอนที่เราได้รับ damage จากการโจมตีและ point โดยตรง โดย monster ฝ่ายตรงข้าม ให้ฝ่ายตรงข้ามดูการ์ด monster level หนึ่งดาวจากมือหนึ่งตัว แล้วมันนำ monster นั้นกับ monster ชื่อเดียวกับในกองการ์ดหนึ่งตัว อัญเชิญพิเศษลงมาบนสนามเรา กับดักปกตินำ monster เผ่าแมลงจากสุสานออกนอกเกมหนึ่งตัว สามารถทำลาย monster บนสนามฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว กับดักต่อเนื่อง Glowing Image of the Guardian God การ์ดนี้สามารถใช้งานได้เมื่อบนสนามเรามีเทพผู้มัดโลกหงายหน้า ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตี monster ใบอื่นเราได้นอกจากเทพผู้มัดโลก ที่อยู่บนสนามเราเท่านั้น เมื่อเทพผู้มัดโลกถูกนำออกจากสนามให้ทำลายการ์ดใบนี้ด้วย คือจะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาจะไม่เรียกว่าเทพสถิตธรณี ไอ้ยุคแรกอ่ะอ่า ของญี่ปุ่นอ่ะเขาเรียกว่าจิบะชูคิน แล้วคนไทยก็มาผลิตการ์ดแบบไทย เสร็จแล้วก็ใช้คำว่าจิบะชุคินตั้งแต่ยุคแรก เมื่อจิบะชุคินหมดสมัย ยุคสมัยต่อมาก็เป็นเทพสถิตอ่า เทพผู้มัดโลก เมื่อหมดเทพผู้มัดโลกก็เป็นเทพสถิตธรณี เห็นไหมครับ นั่นแหละคือวิวัฒนาการของคำว่าเทพสถิตธรณี หรือ the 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 Earthbound Immortal นั่นเองสำหรับ deck โรมานนะครับผมชุดอาณาเขตแมงมุมเนี่ย combo ของมันก็คือจากที่เราอ่านเอฟเฟกก็พอจะตอบได้ พี่ให้เวลาน้องคิด สาม วินาที one two three เน้นในรูปแบบตั้งป้องกัน deck นี้จะเปลี่ยนรูปแบบ monster ไปอยู่ในรูปแบบตั้งป้องกันซะส่วนมาก และ monster เผ่าแมลง และมันจะมีเลเวลน้อยเห็นไหมหนึ่งดาวสองดาวสองดาวนะ คือแมลงอ่ะหนึ่งดาวอะไรพวกเนี้ยมันจะเน้นในเลเวลที่น้อยเพื่อจะงาน synchro synchro ประมาณนั้นนะครับผม ก็อย่างที่เราเห็นมันก็จะเน้นไปในทางของพวกแมลงซะส่วนมาก ซึ่งบางตัวในเอฟเฟกต์จะโหดร้ายบ้างอย่างตัวเนี้ย reverse ทำลาย monster บนสนามได้หนึ่งตัว ส่วนอันนี้ก็อัญเชิญได้พิเศษจากมือมือโดยส่ง monster บนสนามฝั่งตรงข้ามที่ต้องป้องกันหงายหน้าสองตัวลงสุสาน คือเราก็สามารถใช้การ์ดเวทมนต์และกับดักเนี่ยหรือเอฟเฟกต์ของตัว monster เนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามตั้งป้องกันได้สองตัว เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ monster สองตัวของฝั่งตรงข้ามเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ออกมา จากในอนิเมะเราก็เห็นแล้วว่าโรมานเนี่ยจะเน้นไปให้ยูเซเนี่ยอยู่ในรูปแบบตั้งป้องกันใช่ปะล่ะ เออ ส่วนการ์ดใบนี้ก็มันสามารถช่วย search field ได้นะครับ เนื่องจากการ์ดใบนี้มันจะมีเวทมนต์ field ถึงสองใบด้วยกัน ใบแรกก็คืออาณาเขตแมงมุม คือโจมตีเสร็จจะเปลี่ยนไปรูปแบบตั้งป้องกัน แล้วก็สามารถใช้ combo คู่กับไอตัวที่พี่บอกเมื่อกี้ ส่วนเวทมนต์ field ใบนี้นะครับ ก็สามารถใช้สังเวยเพื่ออัญเชิญเทพสถิตธรณี โดยการเราจ่าย life point สามพันเราก็สามารถเชิญเทพสถิตธรณีออกมาได้นะครับ อย่างนี้น้องเห็นนะ เช่นการ์ดใบนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นตั้งป้องกัน มันยังขาดไอ้นี่อีกใบหนึ่งไอ้ใบที่เป็นเวทมนต์อะที่ว่าทำลาย monster ที่ตั้งป้องกัน เอ้ยใบที่เป็นโล่แตกป่ะเอ้ยเลเซอร์ยิงโล่อะใบนั้นที่บอกว่าทำลาย monster บนสนามหนึ่งตัวที่มีพลังป้องกันมากสุด เออของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ส่วนอันเนี้ยมันถ้าเทียบกับการ์ดจริงก็คือถือว่าเป็นรุ่นแรกไม่มีรหัสเลยนะ เห็นปะเออ คือแบบเลียนแบบเสมือนมากเลย ส่วนในทางกับดักนะครับ ในทางกับดักเนี่ยก็จะมีหลักอันนี้เอาไว้อัญเชิญโทเค็นออกมานะครับทำให้การโจมตีโดยตรงไร้ผล แล้วก็อัญเชิญเบเสร็จ spider token สามตัว รูปแบบตั้งโจมตี ก็การนี้ก็สามารถทำให้ผลกับดักใบอื่นเนี่ย monster เราจะไม่ได้รับนอกจากผลของการใบนี้ No Entry ก็ไม่ฝ่ายโจมตีมาก็ตั้งป้องกันซะ ติดคุกง่ายๆ การเป็นเนี่ยคือเราติดคุกนั่นเองนะครับผม ส่วนอันนี้ก็รีมูฟมอนเตอร์ของในออกนอกเกมหนึ่งตัว สามารถทำลาย monster บนสนามฝั่งข้ามได้หนึ่งตัว ส่วนอันเนี้ยคือมันเป็นข้อดีนะ grounding เนี่ย glowing ดิ คือฝ่ายไม่สามารถโจมตี monster ตัวอื่นนอกจากเทพสถิตธรณี และเทพสถิตธรณีก็กล่าวไว้ว่าจะไม่สามารถเล็งมันเป็นเป้า